พยาบาลจะต้องเสริมสร้าง คุณธรรมให้เกิดขึ้นในตน ซึ่งถ้าเราจะเป็นพยาบาลที่ดีได้ ตามหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย พยาบาลที่ดีนั้นต้องประกอบด้วยคุณสมบัติห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง ประกอบเภสัชเป็น นี่หมายถึงสมัยโบราณนะสมัยพุทธกาล คือผู้ที่ทำหน้าที่พยาบาลเนี่ย ต้องรู้ตัวยาเพราะว่าสมัยก่อนนั้นใช้สมุนไพรทั้งหมด ยาทุกชนิดมาจากต้นหญ้า เนี่ยต้นหญ้าที่ขึ้นขึ้นทั้งหมดเนี่ยรอบๆห้องประชุมเนี่ย ยาทั้งนั้นนะ ต้นหญ้าที่ขึ้นเนี่ย เราทราบได้จากเมื่อตอนหมอชีวกโกมารภัจเรียนแพทย์ที่ตักศิลา วันหนึ่งอาจารย์ก็สอบขั้นสุดท้ายว่าหมอเนี่ยเรียนจบแล้วหรือยัง ก็ให้จอบหมอชีวกเล่มหนึ่ง ให้เดินลอดภูเขาที่ตักศิลาเนี่ยเป็นเมืองภูเขานะเขาลูกนี้ยังอยู่ อาจารย์สั่งว่า ถ้าเจอหญ้าต้นใดที่ทำยาไม่ได้ที่ไม่เป็นยาเนี่ยให้ขุดมาต้นหนึ่ง หมอชีวกก็แบกจอบเนี่ยเดินทั่วสำรวจทั่วภูเขา กลับมามือเปล่า หาหญ้าที่ทำยาไม่ได้ไม่มี มาถึงก็มาเรียนอาจารย์บอกท่านอาจารย์ เกล้ากระผมเนี่ยเดินทั่วไปหมดแล้ว หาหญ้าที่ทำยาไม่ได้สักต้นหนึ่งเนี่ยไม่มีเลยครับ มีแต่ทำยาได้ทั้งนั้น อาจารย์ก็ยิ้มก็ตอบว่าอาถ้าเช่นนั้นเธอเรียนจบแล้ว เนี่ยเขาวัดผลกันง่ายๆอย่างนี้สมัยก่อนนะ นี่คือวิธีวัดผลการสอบ อาเธอจบแล้วกลับบ้านได้ หมอชีวกก็เดินทางกลับ แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ทำหน้าที่พยาบาลสมัยก่อนนั้น รวมอยู่ในตัวเองทั้งหมดไม่ได้แยกไม่อย่างในปัจจุบันว่าแพทย์คนหนึ่งพยาบาลคนหนึ่งเภสัชกรคนหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเรื่องของยานี่ปัจจุบันเราแยกให้เภสัชกร แต่เภสัชกรนั้นก็มีความรู้เรื่องปรุงยาเท่านั้น ส่วนจะให้คนไข้รับประทานยาอะไรอยู่ที่แพทย์วินิจฉัยโรค แพทย์วินิจฉัยว่าโรคคนคนนี้คนไข้นี่เป็นโรคอะไร ควรจะใช้ยาชนิดไหนบำบัดโรคจึงสั่งยาไป เมื่อสั่งยาแล้วเภสัชกรจึงจัดยาให้ ให้ทานกี่เม็ดให้ทานยาอะไรบ้างพยาบาลก็จัดยาให้คนไข้พยาบาล พยาบาลก็ต้องมีความรู้เรื่องยาเหมือนกัน เพราะถ้าไม่รู้เกิดไปหยิบยาที่เป็นพิษให้คนไข้กินตายเนี่ยเคยมีบ่อยๆหยิบยาผิดใช่ไหมเคยเป็นข่าวใช่ไหม นะเพราะไม่มีความรู้เรื่องยาเอายาที่เป็นโทษให้คนไข้กินตายเลยไปหยิบยาผิดเข้า นั้นคำว่าประกอบเภสัชเป็นเนี่ยหมายถึงเภสัชกร หมายถึงแพทย์ด้วยหมายถึงพยาบาลด้วยรวมอยู่ในตัวคนคนเดียวกันเวลานี้พยาบาลไม่จำเป็นต้องประกอบเภสัชเป็นแล้วเป็นแต่เพียงว่าให้พยาบาลเนี่ยมีความรู้เรื่องยา ว่ายาชนิดไหนมีคุณสมบัติแก้โรคอะไรแก้โรคอะไร อ่านฉลากยาออกนะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปหยิบยาผิดคนไข้ตาย นี่เป็นคุณสมบัติข้อหนึ่ง ซึ่งพยาบาลต้องมีข้อสอง ต้องรู้จักของแสลง และไม่แสลง คือของสิ่งใดแสลงต่อโรคต่อคนไข้ ของสิ่งใดที่ไม่แสลงต่อโรคต่อคนไข้พยาบาลต้องรู้แล้วก็พยายามกันของแสลงออกไปนำแต่ของแสลงให้คนไข้เท่านั้น ของที่ไม่แสลงให้คนไข้เท่านั้นของที่แสลงเอาออกไปไม่ให้คนไข้รับประทานอย่างนี้พยาบาลต้องมีความรู้ในเรื่องของอาหารอีกซึ่งก็ต้องรู้อะไรแสลงแก่โรคแต่ส่วนมากปัจจุบันนี้หมอจะเป็นผู้สั่ง ว่าคนไข้นี้ไม่ห้ามรับประทานอาหารอย่างนั้นห้ามรับประทานอาหารอย่างนี้อย่างอื่นรับประทานได้เนี่ยแพทย์เป็นผู้สั่งแล้วพยาบาลทำตามคำสั่งแพทย์แต่ถึงอย่างนั้นพยาบาลก็ต้องรู้รู้ว่าโรคอย่างนี้ ของสิ่งนี้แสลงมากอย่างของหวานแสลงต่อโรคเบาหวานของเค็มแสลงต่อโรคไตอย่างเงี้ย เค็มจัดคนที่เป็นโรคไตนั้นก็ไม่ควรจะบริโภคพยาบาลก็ต้องรู้ข้อสาม มีจิตเมตตา ต่อคนไข้โดยไม่เห็นแก่อามิสอันนี้สำคัญมาก การทำหน้าที่ของพยาบาลนั้นเห็นแก่อามิสไม่ได้ อามิสนี่รวมถึงอะไร อามิสนี่ไม่ใช่หมายถึงเงินอย่างเดียวนะแต่หมายถึงตำแหน่งหน้าที่ลาภยศคำสรรเสริญเนี่ยเป็นอามิสทั้งนั้นน่ะเรียกว่าโลกามิส เราเป็นพยาบาลต้องไม่เห็นแก่อามิสสินจ้าง ไม่ใช่ว่า ถ้าคนไข้มีเงินนะจ้างเราเฝ้าไข้แพงหน่อยเราก็ปรนนิบัติดีไม่มีค่าเฝ้าไข้แล้วก็ปล่อยตามยถากรรม เหมือนพยาบาลดูแลตึกอนาถาน่ะ คนไข้ที่อยู่ตึกอนาถานอนเรียงเป็นตับอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครไปดูแลหรอกแต่ถ้าห้องพิเศษจ้างคืนละห้าร้อยสามร้อยแล้วก็แย่งกันแย่งกันพยาบาล อันนี้เรียกว่าเห็นแก่อามิสถ้าเราเป็นพยาบาลต้องมีเมตตาจิต เมตตานั้นแปลว่าความรัก เราต้องมีความรักความปรารถนาดีต่อคนไข้ โดยตั้งจิตเมตตาไว้ว่า คนไข้ที่มาหาเราเนี่ยเขามีทุกข์ขอให้เขาได้พ้นจากทุกข์ ขอให้เขาหายจากโรคภัยไข้เจ็บมีความเมตตาปราณีคอยดูแลเอาใจใส่ถึงแม้จะเหนื่อยจะยากอย่างไรก็ตามไม่ได้สินจ้างรางวัลเราก็ไม่คำนึงถึงนะ เราคำนึงถึงอย่างเดียวคือมนุษยธรรมที่เราจะต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา อย่างนักพยาบาลคงจะเรียนประวัติของฟลอเรนไนติงเกลนะ ที่เป็นพยาบาลที่โลกยกย่องมาก นั่นนะเขามีเมตตาธรรมสูงแล้วก็ถึงเขาตายไปนานแล้วก็ตามเถอะแต่ว่า เขาก็ยังได้รับการยกย่องจากโลกอยู่เสมอโลกยังยกย่องถึงปัจจุบันนี้อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเมตตาธรรมเท่านั้นนะที่ทำให้พยาบาลนี่เป็นพระเจ้า ถ้าขาดเมตตาของคนไข้เห็นพยาบาลนี่เหมือนเห็นยมบาล เพราะปั้นหน้าตะคอกขู่ฟอดฟอดฟอดคนไข้หัวใจวายตายพอดี พยาบาลบางคนเป็นอย่างนั้น บางคนทะเลาะกับแฟนมาก็มาระบายกับคนไข้ บางคนทะเลาะกับสามีมาก็มาระบายกับคนไข้ ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานมาถูกดุมาก็มาระบายคนไข้ หน้าบึ้งหน้างอทั้งวันอย่างนี้คนไข้ตายพอดี ไม่แช่มชื่นไม่อบอุ่น พยาบาลต้อง ต้องพกไว้แต่ความเมตตานะ ใบหน้าต้องยิ้มแย้มอิ่มเอิบอยู่เสมอเจอคนไข้ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสให้กำลังใจ คำพูดต้องไพเราะอ่อนหวาน ไม่ขู่ไม่ตะคอกไม่ดุเว้นไว้แต่ว่าบางคนดื้อมากก็จะต้องใช้ดุบ้างแล้วก็ต้องดุต้องขู่นะ แต่ว่าหลักใหญ่นั้นก็คือต้องใช้หลักเมตตาธรรม เราเป็นพยาบาลต้องมีเมตตาธรรม ถ้าปลูกฝังเมตตาไว้อยู่เสมอคนไข้ก็รัก เห็นพยาบาลมาก็เหมือนเห็นพระเจ้ามาโปรด เหมือนเห็นเทวดามาโปรดอย่างเงี้ยไม่ใช่เห็นปีศาจ ข้อสี่ ต้องไม่รังเกียจ ไม่รังเกียจอุจจาระปัสสาวะ มูกเลือดเขละของคนไข้ ต้องขจัดแต่ความรังเกียจเหล่านี้ให้หมดไป ก็คือต้องปรนนิบัติโดยไม่รังเกียจ นี่เป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งซึ่งเราต้องฝึกหัดเพราะปกติแล้วเนี่ย สิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยถ้าเป็นของคนอื่นแล้วเรารังเกียจถ้าของเราเองเราไม่รังเกียจ แต่ของอื่นเรารังเกียจนั้นพยาบาลต้อง ตั้ง มนสิการไว้ในใจตลอดเวลาว่า เราไม่รังเกียจของเรานี้ต้องทำด้วยความสนิทใจ ปรนนิบัติได้ ข้อห้า สำคัญมากนะต้องสามารถแสดงธรรม ให้คนไข้ สมาทานอาจหารร่าเริง ในโอกาสในเวลาที่เหมาะสมข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่าพยาบาลเนี่ยคนไข้เนี่ย หวังที่พึ่ง ที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายเร็วที่สุดนั้นก็คือธรรมะ พยาบาลต้องมีความรู้เรื่องธรรมะ และสามารถพูดธรรมะในบางจังหวะในบางครั้งเนี่ย ให้คนไข้ สบายใจได้ ในบางจังหวะนะเช่น พอเราเข้าไปเจอคนไข้คนไข้จะบอกโอ้ยแม่ปวดเหลือเกินปวดจริงๆปวดจนทนไม่ไหวแล้วพยาบาลจะทำยังไงถ้าคนไข้บ่นอย่างนี้ เราก็ต้องปลอบเนี่ยนะคุณตานะคุณยาย คุณพี่นะดูวัยของเขา สังขารมันก็อย่างนี้นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้มันก็เนี่ยเป็นรังของความทุกข์นะ เราเกิดมามันก็เป็นทุกข์อย่างนี้แหละค่ะ นั้นวิธีที่เราจะ ให้มันหมดทุกข์ได้เนี่ยอย่าไปยึดถือ ต้องรู้จักปล่อยวางต้องอดทนนะ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็เป็นเหยื่อมารทั้งนั้นน่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่เราจะ กันเอาไว้ได้ไม่ให้เป็นเหยื่อของมารนั้นน่ะ คือจิตใจนะไอ้ร่างกายเนี่ยให้มารมันไปเถอะ โรคภัยไข้เจ็บมันเบียดเบียนแต่ใจเราต้องไม่ให้ ต้องคุมใจเอาไว้ ต้องอดทนแล้วก็อย่าไปยึดถือในทุกนั้นปล่อยวางแยกร่างกายกับจิตใจออกจากกันเสีย กายมันจะทุกข์อย่างไรให้มันทุกข์ไปใจเราต้องไม่ทุกข์เนี่ยต้องปลอบอย่างนี้ใจต้องผ่องใสตลอดเวลานะนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าไปนึกถึงอย่างอื่นแล้วความทุกข์มันจะลดน้อยลง พยาบาลต้องเก่งต้องรู้ธรรมะและให้รู้จักแยกใจออกมาจากกายเสีย นะเราจะได้มีทุกข์บรรเทาเบาบางลง หรือบางจังหวะเราก็เห็นว่าคนไข้เนี่ยไม่รอดหรอกตายแน่ๆนะ เรารู้แล้วว่าหมอบอกแล้วไม่รอดแน่เราก็ต้องให้ธรรมะเขา บอกเนี่ยสังขารมันก็เป็นทุกข์นะเป็นของเป็นที่ตั้งของปฏิกูลต่างๆเนี่ย ต้องมันพิจารณาอยู่เสมอมันเป็นทุกข์อย่างเนี้ยเราอย่าไปยึดถือเลยปล่อยวางซะเถอะเราจะได้เป็นสุข นะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันก็อย่างเงี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ชีวิตของคนก็เหมือนกันวันหนึ่งก็ต้องตาย นะอย่าไปห่วงอย่าไปผูกพันอะไรเลยเรามีโอกาสทำบุญได้ก็ทำบุญเถอะแต่คนมีสตางค์หน่อยเคยตำหนิเหนียวแน่นเนี่ยเขาจะสอนให้ทำบุญก็สอนตอนใกล้ตายเนี่ยตอนเจ็บ พยาบาลจะเห็นได้ตึกใหญ่ๆที่สร้างในกรุงเทพนะเป็นสิบสิบล้านเนี่ยห้องพยาบาลเนี่ย เขาได้ตอนป่วยเท่านั้นนะ คือเศรษฐีเนี่ยตอนที่เขาสบายเนี่ยพวกนี้เหนียวแน่นนะพวกนี้ยึดสมบัติเป็นสรณะใครจะไปบอกบุญไม่ทำเห็นแก่ตัวโกยอย่างเดียวโกยลูกเดียว ถึงที่สุดพอเจ็บขึ้นมาเนี่ยพวกนี้จะได้สติเออ มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านจะกินข้าวสักคำก็ยังกินไม่ได้อย่างเห็นแล้วเห็นแล้วว่าไอ้เงินร้อยล้านเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ มีเงินมากมายจะกินไอ้นู่นกินไอ้นี่ก็กินไม่ได้นะ หมอไม่ให้กินเนี่ยมีกรรมเหลือเกิน บอกเนี่ยเพราะว่าชาติก่อนทำกรรมมากเพราะฉะนั้นควรจะทำบุญเสีย นะก็เกิดปัญญาตอนนี้เท่านั้นน่ะเพราะหมอบางคนเก่งนะผู้อำนวยการบางคนนี่เอาจังหวะเนี่ยเข้าไปบอกบุญ โรงพยาบาลอยากจะสร้างตึกหลังนั้นหลังหนึ่งเอาสิหมอจะเอาอะไรบอกนะ <laughs> ตอนตอนป่วยใกล้ตายเนี่ยเอาละยินดีทำบุญ ได้ตอนนี้ทั้งนั้นเนี่ย นั่นพยาบาลต้องเก่งโน้มน้าวใจให้เขามาทำบุญเนี่ยคุณยายทำบุญวัดไหนสร้างอะไรบ้างเนี่ยชวนเรื่องบุญพูดเรื่องบุญตลอดเวลา บุญเท่านั้นนะที่ช่วยได้คนเราเนี่ยทำไมทำบุญแล้วก็มันก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ยต้องรู้จักแสดงธรรมกถาเป็น เพราะคนเรานั้นจะเกิดปัญญาก็ต่อเมื่อมีทุกข์เห็นเมื่อมีทุกข์แล้วนะจึงจะเห็นธรรม เวลามีสุขนี่เขามีศาสนาของเขาเอง พวกนี้ เวลามีความสุขนี่ศาสนาของเขาเองมีอยู่แล้วเขาไม่พึ่งศาสนา พระพุทธเจ้าเขาก็ไม่เชื่อพระธรรมก็ไม่เชื่อพระสงฆ์ก็ไม่เชื่อ แต่พอเกิดทุกข์ขึ้นมาแล้วกันนั่นแหละวิ่งเข้าหาพระละ รดน้ำมนต์วัดไหนถึงจะหาย หลวงพ่อวัดไหนเป่าถึงจะหายวิ่งหาพระนะ นั้น เมื่อคนไข้ไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราพูดธรรมะง่าย นั้นการจะพูดธรรมะให้คนฟังง่ายพยาบาลต้องสนใจธรรมะ เราเรียนวิชาพยาบาลเนี่ยเป็นวิชาชีพเท่านั้นนะเอามาประกอบอาชีพแต่สิ่งหนึ่งพยาบาลต้องเรียนคือธรรมะและพยาบาลเนี่ยจะเห็นธรรมมากกว่าคนอื่นเราเราอยู่กับความทุกข์ของคนตลอดเวลามันไม่น่ารื่นรมหรอกอยู่ในตึกพยาบาล ไปทางไหนก็ได้ยินแต่โอดโอยมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น บรรยากาศมันไม่น่ารื่นรมเลยแต่เราจะทำยังไงถึงจะให้มันรื่นรม เราก็ต้องมองทุกข์เหล่านี้ด้วยปัญญาว่าเออนี่มันทุกข์จริงๆนะสังคมมนุษย์เรานี่คนเราเกิดมานี่ทุกข์มากเหลือเกินเราจะแก้เราจะช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้อย่างไร การพยาบาลนั้นน่ะเราก็ช่วยเขาพ้นทุกข์ทางกายเท่านั้นแต่คนเราไม่ใช่มีแต่ทุกข์ทางกายนะ มีทุกข์ทางใจด้วยเราจะช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์ทางใจได้อย่างไร พยาบาลต้องมีธรรมะ ต้องสนใจศึกษาธรรมะนั้นอาตมาขออนุโมทนาด้วยที่คณะอาจารย์เห็นความสำคัญ ได้นำพยาบาลมาฟังธรรมะในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้พยาบาลนั้นมีความรู้เรื่องคุณธรรม นอกจากเราจะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่ออาชีพต่อวิชาชีพของเราแล้วเนี่ย ยังเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย เพื่อที่เราจะได้ทำหน้าที่ของพยาบาลที่สมบูรณ์ขึ้นแต่ว่า พวกเราจะมีความรู้เรื่องธรรมะเพียงชั่วชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยไม่มีทางหรอกนะเป็นแต่เพียงว่าชี้ทางเท่านั้นนะและต่อไปก็หมั่นอ่านหนังสือธรรมะ จังหวะใดที่เราเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมได้ก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมฟังวิทยุฟังทีวีนะเดี๋ยวนี้ธรรมะมีตลอดเวลาจำนิทานธรรมบทมากๆนั่งเฝ้าไข้ว่างๆก็เล่านิทานชาดกให้คนไข้ฟังเป็นเรื่องๆไป <laughs> ยายหนูจะเล่าชาดกให้ฟังนะมีอยู่เรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เล่าแล้วคนไข้เนี่ยจิตใจจะชุ่มชื่นหายวันหายคืนมันอ่านชาดกมันอ่านธรรมบทมันหาหนังสือธรรมะและพยายามจำนิทานไว้หลายๆเรื่อง อย่างน้อยคนหนึ่งจำสักสิบเรื่อง แล้วก็เฝ้าคนไข้นี่สักสิบคืนละคืนละเรื่องบางเรื่องมันยาวก็เล่าครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้ต่อใหม่นะคุณยายนะจะเล่าต่อใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่สรุปลงแล้วต้องให้คนไข้สบายใจให้คนไข้ได้ทำบุญทำกุศลแล้วก็เนี่ยคือเป็นทางหนึ่งที่เราจะช่วยทำให้คนไข้หายเร็วขึ้นนั้นพยาบาลที่ดี จึงต้องมีคุณธรรมห้าประการนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสแม้แต่พระที่เป็นพยาบาลภิกษุที่ป่วยไข้ ก็ยังต้องมีคุณธรรมห้าประการนี้สมัยก่อนที่พระต้องปรนนิบัติกันเองทั้งนั้นนะเป็นพยาบาลกันเองก็ต้องมีคุณธรรมทั้งห้าประการนี้จึงจะสามารถเป็นพยาบาลที่ดีได้ นี่ก็เป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ฝากไว้แก่ นิสิตคณะพยาบาลศาสตร์จะได้นำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเมื่อเราเข้ามาศึกษาในคณะนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าเรานี่อาสามาช่วยแก้ปัญหาสังคมและพยาบาลนั้นเป็นเป็นวิชาชีพที่สังคมต้องการสังคมยกย่องเครื่องแบบที่เราสวมใส่ก็เป็นเครื่องแบบที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์นั้นเราจะต้องประกอบด้วยคุณธรรมด้วยจึงจะทำให้เครื่องแบบของพยาบาลนั้นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทุกคนในสังคมเห็นแล้วให้ความเคารพนับถือยกย่อง ก็ต้องประกอบด้วยคุณธรรมเหล่านี้เราก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาสังคมได้ เป็นที่พึ่งของสังคมได้เพียงแค่นี้พยาบาลก็คงจะเห็นแล้วว่าพยาบาลนั้นจะช่วยแก้ปัญหาสังคมได้อย่างไรตามหัวข้อที่อาจารย์ได้กำหนดให้พูดในวันนี้ก็ขอฝากไว้ แก่นิสิตทุกคนเพียงแค่นี้